Okay, let's go.
สีแดงถูกใจแม่บ้านแน่นอนนะคะพี่ๆ Toyota YARIS 1.5 High ปี 2019 ราคาเพียง 399,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ บอกเลยใครที่สนใจห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้ก็มาอยู่กับซอนญ่าเพชรยนต์นะคะพี่ๆ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Toyota YARIS 1.5 High นะคะพี่ๆ สีแดงอย่างนี้ถูกใจสายจี๊ดจ๊าดนะคะพี่ๆ ราคาเพียง 30,000 ขออภัยค่ะ 399,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 6,000 เท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ ใครที่อยากได้หรือจับจองก็เข้ามากันได้นะคะพี่ๆค่ะที่เพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมหานครนะคะ หรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ 0959957348 นะคะพี่ๆ แล้วบอกว่าเซลล์ซอนญ่านะคะพี่ๆค่ะมาเดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่ๆไปดูกันในส่วนของด้านในและด้านนอกของเจ้ายาริสสีแดงตัวนี้นะคะพี่ๆ เรามาเริ่มกันในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะพี่ๆค่ะในส่วนของด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าสีดำตัดด้วยโลโก้โครเมียมโตโยต้าแบบนี้นะคะ กันชนหน้าสีแดงตัดด้วยสีดำให้ความสวยจี๊ดจ๊าดแบบนี้พร้อมไฟตัดหมอกมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูกันในส่วนของรอยต่อรถแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะพี่ๆ ใหม่มากๆนะ มาดูกันในส่วนของแม็กและล้อนะคะ ในส่วนของแม็กนะคะแม็กเดิมโรงงานสี two-tone นะคะพี่ๆคะพร้อมดิสเบรกหน้าหลังมาดูกันในส่วนของซุ้มล้อ เรายังไม่ได้เก็บหรือทำความสะอาดให้นะคะ แต่อยากจะบอกว่า โช้คเดิมโรงงานนะคะพี่ๆมี mark มาให้แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะรถเพิ่งเข้าใหม่ต้องขออภัยกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะในส่วนของปุ่มซุ้มล้อก็หุ้มพลาสติกสีดำมาเพื่อตัดกับรถให้แบบนี้นะพี่ๆมาดูกันในส่วนของกระจกด้านหน้านะคะ กระจกเดิมโตโยต้าแบบนี้นะคะ ไม่ผ่านการโดนชนหรือพลิกคว่ำใดๆนะคะ กระจกมองข้างสีดำตัดกับตัวรถสีแดงนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัว ในส่วนของกระจกก็จะมีกันสาดสีดำมาให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะมือจับด้านข้างก็เป็นมือจับโครเมียมนะคะพี่ๆเรามาดูกันในส่วนของด้านในรถกันบ้างดีกว่านะคะพี่ๆ เป็นไง ใหม่มากนะคะคอนโซลหน้าเป็นสีดำตรงช่วงแอร์ตัดด้วยสีโครเมียมแบบนี้นะคะพี่ๆแผ่นรองเท้ามีมาให้นะคะพี่ๆค่ะมาในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะสีดำนะคะตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะพี่ๆได้ทั้งสวยได้ทั้งสปอร์ตนะคะพี่ๆค่ะ มาเรามาดูกันในส่วนของเสา B กันบ้างดีกว่านะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของเสา B เป็นไงคะน็อตเดิมโรงงานไม่ผ่านการโดนแงะไม่มีเบี้ยวนะคะพี่ๆแผ่นเพจยังอยู่ครบใหม่ๆแบบนี้เลยนะมีโลโก้โตโยต้ามาให้แบบนี้นะพี่ๆคะบอกเลยใครได้ไปคุ้มมากๆนะคะพี่ๆเหมือนได้คันใหม่ไปเลยนะคะขออนุญาตมาในส่วนของเสา A ต่อกันนะคะพี่ๆค่ะในส่วนของเสา A ก็นี่เลยนะคะน็อตเดิมๆไม่ผ่านการแงะมันอาจจะไม่ค่อยเห็นต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆในส่วนของแผงประตูฝั่งคนนั่งนะคะก็เป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะคะมือจับด้านในก็เป็นโครเมียมมาให้แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะมาค่ะเรามาดูกันในส่วนของ คนนั่งด้านหลังนะคะ กระจกเป็นไงคะ ต้องขออภัยนะคะกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเป็นโลโก้โตโยต้านะคะเดิมโรงงานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ร้อนแน่นอนนะพี่ๆค่ะมือจับโครเมียมตัดกับตัวรถแบบนี้เลยนะ ในส่วนของด้านในก็ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะคะพี่ๆตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ใหม่สะอาดนะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของแผงประตูก็จะเหมือนกับด้านหน้านะคะพี่ๆสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้มีที่วางแก้วน้ำให้พร้อมกับลำโพงนะคะมาดูกันในส่วนของล้อหลังนะคะพี่ๆค่ะในส่วนของล้อหลังก็เช่นกันนะคะแม็กเดิมโรงงานสีทูโทนมาให้แบบนี้นะคะโป่งซุ้มล้อ เป็นสีดำพลาสติกสวยๆตัดกับสีรถมากๆเลยนะคะในส่วนของรอยต่อกันชนด้านหลังก็แนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมาค่ะเรามาดูกันในส่วนของด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED มาให้แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะเขาจะเป็นตัว5ประตูนะคะพี่ๆในส่วนของ ทะเบียนขออภัยค่ะในส่วนของทะเบียนก็จะได้ไปแบบนี้นะคะ9กไก่รเรือ1665กรุงเทพมหานครนะคะพี่ๆพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนมาให้แบบนี้เลยนะพี่ๆค่ะมาเดี๋ยวเราพาพี่ๆไปดูกันในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านใน มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะพี่ๆลืมบอกกันไปเลยนะคะใช้งานง่ายสะดวกนะคะปลอดภัยแน่นอนนะพี่ๆค่ะ ในส่วนของด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะคะมีแผ่นรองมาให้แบบนี้นะคะพี่ๆเป็นไงคะ ใหม่เลยไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะพี่ๆค่ะ อยู่ครบแบบนี้เลยอ่ะเรามาดูกันในส่วนของโครงสร้างด้านหลังกันนิดนึงนี่ค่ะไฟเดิมโรงงานนะคะบอดเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบแบบนี้นะคะน็อตเนิร์ดไม่ผ่านการโดนแงะสีใดๆนะคะเดิมๆโรงงานกันไปเลยนะคะพี่ๆค่ะเราให้ดูกันทั้งสองฝั่งแบบนี้มาดูกันในส่วนของฝาโปร่งกันบ้างดีกว่านะคะ นี่เลยนะพี่ๆคะมาค่ะเดี๋ยวมาเปิดในส่วนของแม่แรงและยางอะไหล่ให้พี่ๆดูกันบ้างดีกว่านะคะพี่ๆ ต้องบอกว่าแอบเปิดยากนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของแม่แรงยางอะไหล่ก็ ยังไม่ได้ใส่มาให้นะคะเพราะต้องบอกก่อนว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะอย่างที่บอกแต่ว่าเนี่ยไอ้ที่มีมาให้เนี่ยก็เหมือนได้มือหนึ่งมาเพราะเขาหุ้มพลาสติกยังเหมือนยังไม่ได้ใช้มาเลยนะคะพี่ๆมาค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของฝั่งคนนั่งด้านขวากันต่อนะคะพี่ๆค่ะ มาเลย ในส่วนของฝั่งคนนั่งด้านขวาเรามาเริ่มกันที่กระจกเลยนี่เลยกระจกโตโยต้าเดิมๆโรงงาน อย่างที่บอกไม่ผ่านการโดนชนหรือพลิกคว่ำนะคะพี่ๆค่ะกันสาดสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆในส่วนของด้านในก็จะได้เป็นแผงประตูสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะคะเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงเช่นกันใหม่กริบ เบาะไม่มีรอยขาดใดๆนะคะพี่ๆขายังได้เบาะเอี่ยมๆไปแบบนี้เลยนะพี่ๆมาเรามาดูกันในส่วนของฝั่งคนขับกันมั่งดีกว่านะคะพี่ๆขา นี่เลยอ่ะในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับนะคะก็จะเป็น เปิดปิดหน้าต่างนะคะเป็นระบบไฟฟ้าออโต้คนขับ1บานนะคะพี่ๆอันนี้ก็ปุ่มเปิดปุ่มล็อกประตูนะคะพี่ๆแล้วก็เปิดปิดกระจกมองข้างนะคะพี่ๆในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะหุ้มด้วยหนัง มีด้ายสีแดงตัดมาแบบนี้นะคะ ปุ่ม Engine Start อยู่ด้านขวามือแบบนี้นะคะพี่ๆมีหน้าจอมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดแอร์ฟังเพลงแอร์เย็นสบายมากนะคะพี่ๆค่ะบอกเลยได้ไปคุ้มๆกับเจ้า Toyota YARIS 1.5 High ตัวนี้นะคะราคาเพียง 399,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆก็จะได้เป็นเจ้าของของเจ้าตัวนี้ไปเลยนะคะเรามาดูกันที่เกียร์กันต่อเกียร์เป็นเกียร์ออโต้มาให้แบบนี้นะคะมีช่อง USB มาให้แบบนี้นะพี่ๆค่ะและนี่ก็มีช่องเก็บ สัมภาระก็ช่องเก็บของมาให้เรามาดูกันในส่วนของด้านบนนะคะพี่ๆค่ะต้องขออภัยมันมืดนิดนึงนะคะพี่ๆเพราะว่าฝนตกเดี๋ยวเราเปิดไฟให้ชมกันดีกว่า ในส่วนของด้านบนนะคะพี่ๆได้ไปใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะเป็นสีดำนะพี่ๆไม่มีรอยนะคะพี่ๆค่ะไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นเหมือนได้รถใหม่กันไปอีกรอบนะคะมีกล้องหน้ามาให้แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะบอกเลยว่าปลอดภัยมากๆสำหรับมือใหม่ก็บอกเลยคุ้มๆเพราะคันนี้เขาไม่ใหญ่และแถมมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังมาให้อีกด้วยนะคะ ขับขี่ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะพี่ๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆไปดูกันในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อนะคะพี่ๆค่ะ มาค่ะพี่ๆเรามาดูกันในส่วนของห้องเครื่องของเจ้าตัวนี้ก่อนนะคะพี่ๆ เป็นไงกันบ้างคะเราให้ชมกันแบบนี้ในส่วนของตัวเครื่องนะคะก็จะเป็นตัวเครื่อง VVTiE นะคะ Toyota นะพี่ๆคะแบตเราได้เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะคะต้องบอกก่อนว่าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดกันมานะคะพี่เพราะว่ารถเขาเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะแต่อยากมาให้พี่ๆดูกันก่อนนะคะในส่วนของสปอตเม็ดอาร์คยังอยู่ครบแบบนี้นะคะพี่ๆให้ดูน็อตเริ่มจากตั้งแต่ตัวนี้ก่อนเลยนะคะไฟแท้ไฟเดิมโรงงานนะคะพี่ๆขานี่เลยตัวน็อตไม่มีเบี้ยวไม่มีขันไม่มีแงะนะคะสปอตเม็ดอาร์คยังอยู่ครบแบบนี้นะพี่ๆทั้งสองฝั่งกันเลยนะคะให้ดูสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่ครบแบบนี้ต้องบอกก่อนนะคะพี่ๆพอดีรถคันนี้เพิ่งเข้ามาเรายังไม่ได้ทำความสะอาดกันนะคะพี่ๆคะมาดูในส่วนของรูระบายของฝาโปรงรถกันนะคะเป็นไงคะพี่ๆรูกลมสวยไม่มีเบี้ยวกันใช่ไหมคะอย่างที่บอกนะคะเดิมๆอยู่นะคะไม่ผ่านการโดนชนพลิกคว่ำจมน้ำสติ๊กเกอร์ยังอยู่ให้ครบแบบนี้แผ่นฉนวนความร้อนยังใหม่ๆกันอยู่เลยนะคะพี่ๆค่ะไม่มีเส้นขีดขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆก็อย่างที่บอกนะคะใครได้ไปก็คุ้มๆนะคะพี่ๆและใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 095 995 7348 หรือใครที่อยากเข้ามาดูตัวรถนะคะก็เข้ามาได้เลยนะคะเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครแล้วบอกว่ามาพบกับเซลล์สัญญานะคะสำหรับวันนี้สัญญาขอลาไปก่อนนะคะพี่ๆคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ